สวัสดีค่ะโฮเซต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาลูกค้าดูรถเพลาลอยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เครื่อง 3,000 นะคะ ลูกค้าดิมแม็กนะคะ 3.0S นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถบรรทุกหนักนะคะ 3 ตันขึ้นไปค่ะ ใครที่มองหารถวิ่งร่อง รถวิ่งผลไม้ รถวิ่งทุเรียนนะคะ รถวิ่งโอ้โหต่างๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็นะคะข้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นตู้ได้นะคะ ลูกค้าแม็กก็เลือกลายได้ด้วยนะคะด้านหน้าเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กลายใหม่ของที่ร้านเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทา แลมโบ ตัวนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายกรุงเทพให้เนาะ นี่ค่ะลูกค้าใครนะคะ อยากได้รถวิ่งงานแบบสวยๆจัดทรงแบบนี้ไม่ต้องรอนานค่ะ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 629,000 บาทค่ะ ลูกค้านะคะ จะผ่อนอยู่มันหมื่นต้นๆค่ะ ลูกค้าเครื่อง 3,000 ปี 22 นะคะ ลูกค้า ได้ครบค่ะ พร้อมลงอุปกรณ์ให้ได้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบวิศวะนะคะรถเชิงพาณิชย์นะคะ เราเปลี่ยนให้แล้วค่ะ มาพร้อมกับตาไฟใหม่ๆด้วยนะคะ ลูกค้าสีเทา นะคะ แม็ก ล้อกระทะยาง XD ของมิชลินนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นยางใหม่เลยนะคะ แม็กใหม่ด้วยนี่ ด้านหลังเนาะ นี่ค่ะโอ้ใครได้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังเลย เอาเป็นว่านะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาชมรถก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะ ร้านเราอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ นี่ ออกได้ทุกอาชีพค่ะแต่อาชีพก็ต้องมีหน้าร้านหรือเอกสารสามารถตรวจสอบงานได้ด้วยนะคะ ลูกค้า หรือลูกค้าสามารถ add ไลน์นะคะ ที่เบอร์ 0875179656 ได้เลยนะคะนี่ค่ะประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ภายในเป็นสีดำเนาะ นี่สวยมากค่ะลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะสีเทาดับเบิลเดี๋ยวราคามาอัปเดตอีกทีหนึ่งเมื่อกี้บอกไปนะคะ 629,000 บาท เดี๋ยวเรามาอัปเดตราคาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปกติ ตัวนี้นะคะจะอยู่นะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ราคายังไม่นิ่งนะคะนะ แต่บอกได้เลยว่าสวยมากนะคะอ่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดลูกค้าว่าทำไมราคาสูงจังจะบอกได้เลยว่าของเราได้ครบทุกอย่างนะคะ ถ้า ลดราคานี้นะคะ ถ้าเกิดป้ายแดงได้เฉพาะตัวรถค่ะแล้วก็เพิ่มสีอีก 5,000 ถึง 10,000 บาทค่ะ แต่ของเราไม่ต้องเพิ่มนะคะ ลูกค้าได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าวัดดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาท มีช่วยผ่อนด้วยนะคะน้ำมันเต็มถังด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์หรือทัก เซลต้ามาได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เลยค่ะที่ 0875179656 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ